ทำไมห้องนี้มันวิ่งเร็วจังเลยเนี่ย อ้าว ขอเป็นตาหนึ่งเพื่อน สวย สวัสดีเพื่อน อ่า โอ้ วิ่งเร็วเกิน ออกไปแล้วคนหนึ่ง เราจะวิ่งไปไหนต่อดีเนี่ย เราไปทำภารกิจดีกว่า นี่ นี่คือภารกิจของเรานะครับผม อันนี้เนี่ยก็จะเป็น เอ่อ การที่แบบเราต้องเชื่อมโยงอะไรกันนิดหน่อยนะครับ ภารกิจนี้มันทำยากนะครับผม ถ้าทำในมือถือ แต่ถ้าในคอมก็ไม่มีปัญหา อ่า ในนี้ไม่มีคนนะ แต่เมื่อกี้เห็นสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ เพื่อนเพื่อนเข้าห้องผิด เราแบบต้องทำเป็นว่าเรามาทำภารกิจอะไรแบบนี้ไง อืม ปิดไฟได้ไหม มีใครอยู่ในห้องนี้บ้าง โอเค เราทำมาอัพโหลดนะฮะ นี่อัพโหลดเป็นไง โอ้ เนียนจัด เนียนจัด อ่า ทุกคนก็ขึ้นไปแล้วนะครับ ไม่มีใครสงสัยเรา ไม่น่าจะมีด้วย ตรงนี้มีสองคนนะครับ เราไม่ขอทำดีกว่า เราขึ้นไปเดี๋ยว มีใคร อ่ะ อ้าว สีน้ำเงินกดโหวต โอ้โถ ตายไปสองคนเนี่ย แต่ว่าเขาน่าจะออก เพื่อนเราออกนะครับผม สีส้มน่าจะออกเหมือนกัน เออ มันยังไม่มีใครตายนี่หว่า สีขาวบอกว่าอะไรนะครับผม อ่า สีเขียวเขาบอกว่าเขาทำแททาสก์อยู่นะครับ สีแดงก็บอกอะไร อืม เอ้า สีม่วงสีน้ำเงินเนี่ย เขาบอกว่าสงสัยสี อ่า ชมพูนะครับ แต่สีเหลืองก็โทษสีเขียวซะงั้น แบบว่าเขาอาจจะโทษสีชมพูนะครับ แต่สีชมพูเราบอกว่าไม่ เรา เราไม่เกี่ยว เรา skip ดีกว่า <laughs> skip โอ้ ไม่มีคนสงสัยเราครับ แต่เขาไปสงสัยสีชมพูแทน เออ ก็เป็นการดีอะนะ เอา ออกจากเกมมาเลย นะ ไม่ใช่ โอ้ เพื่อนนายพลาดแล้วเพื่อน เหลือตั้งคนหนึ่งกับ โอ้โห คนอีกโคตรเยอะ เอา มาผิดทาง เพื่อนไม่ ไม่สงสัยเราใช่ไหม อ่า เราต้องแบบเนียนๆไว้ก่อนนะครับ ผมเนียนไปถึงแบบขั้นสุดท้ายเลย มาแอบตรงไหน ทำไมตรงนี้เนี่ย ไปเจออันไหนที่เราคิดว่าเป็นทาร์กเราค่อยไปทำ <laughs> อ่า ตรงนี้มีกล้องครับ มีคนสองกล้องอยู่ สีดำแต่เราไม่ฆ่าดีกว่า เดี๋ยวสีขาวจะสงสัยเรานะครับ อ้าว กดโหวตซะงั้น ใครครับ เขาคิดว่าใคร เมื่อกี้สีขาวนะครับ น่าจะกดโหวตไป ใคร อ่า watch สีแดงเขาบอกว่าอะไรฮะ เขาบอกว่าสงสัยสีแดงนะ สีขาว สีม่วงบอกหรือว่าจะเป็นสีขาวกัน <laughs> แต่ยังไงสีเหลืองก็เท่าสีเขียวอยู่ดี <laughs> สีม่วงบอกเชื่อฉันสีขาวแน่นอน เราไม่ใช่สีขาวครับ เราสีน้ำตาลเนอะ ไม่มีใครพูดถึงเราเลย รอดไปนะครับผม รอดไป ไม่มีใครพูดถึงเราเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกด skip โหวตกันละกันนะครับผม นี่ไม่มีใครพูดถึงเราเลยนะครับ ส่วนมากเนี่ยเขาจะไปทาง เอ่อ อืม สีไหนวะ ทุกคนแบบความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับผม สีม่วงเขาบอกว่าสีขาว สีเหลืองเนี่ยเขาก็บอกว่าสีเขียวนะครับผม ส่วนสีแดงเขาบอกว่าสีขาวเหมือนกัน เออ มันน่าจะสีขาวนะ เออ มีคนบอกว่าสงสัยสีขาวนะครับ แต่เราโหวต skip ไปแล้วนะฮะ เราไม่เกี่ยวครับ เพราะว่าไม่มีคนพูดถึงเราเลยนะครับ แล้วเราก็ยังไม่ได้ฆ่าสักคนเลย หรือว่าเราจะปล่อยให้เขาออกไปเอง หรือว่าโหวตกันออกเองนะครับผม ไม่มีใครสงสัยเราเลยนะครับ เอาละ Imposter หนึ่งคนกับคนอีกเจ็ดคนนะครับ อืม น่าจะเจ็ดคนนั่นแหละนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เหลือ task เท่าไหร่แล้ว เออ เราเหลือห้อง ห้องข้างบนเนี่ย ห้องข้างบน เดี๋ยวเราขึ้นไปทำดีกว่า เข้าไหนวะเนี่ย เข้าตรงนี้ใช่ไหม อ่า แล้วก็มาทางไหน ไอ้สองกล้องนี่เหรอ อ่า น่าจะเป็น task สองกล้องนะครับ อ้าว ไม่ใช่เหรอ เดินผ่านมาตั้งไกล เราตัดไฟหน่อยไหม ตอนนี้เพื่อนเราออกแล้วนะครับ มีใครอยู่ข้างล่างหรือเปล่าเอ่ย ไม่น่ามีนะฮะ เอ้า สีเหลืองกดโหวตเขาสงสัยใครหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะใช่เรานะครับ เราก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร ในกล้องเราก็แค่เดินผ่านกล้องเฉยๆนะครับ เราไม่ได้ทำอะไร เออ ผมพูดมากเกินไปนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะรำคาญนะครับ อืม อันนี้ก็ไปบอกว่าสีม่วงอีกแล้ว ตกลงสีเขียวหรือสีม่วงเนี่ย สงสัยหลายคนนะครับ แต่เขาไม่พูดถึงเราเลยนะครับ เราก็ไม่ร้อนตัวนะครับ เราก็ไม่ได้เป็นนะ <laughs> สีฟ้านะครับ สีฟ้าสีขาว <laughs> สีขาวเนี่ยเขาก็บอกว่าสีแดงเนี่ยเขาน่าจะแบบทำแบบ แบบแกล้งทำ quest อะไรแบบนี้นะครับ แกล้งทำ task อ่า ก็มีคนหลายคนนะครับ ที่บอกว่าสีม่วงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะโหวตสีม่วงนะครับผม สีม่วงเนี่ยน่าจะได้ออกนะครับ สำหรับตานี้นะครับผม สำหรับการโหวตครั้งนี้ก็น่าจะเป็นสีม่วงนะครับ ก็สวัสดีเพื่อน บ๊ายบาย ตอนนี้เหลือสีดำนะครับที่ยังไม่โหวต อ่า เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยก็จะระหว่างสีแบบสี อ่า เขียวกับม่วงนี่แหละนะครับผมที่เขาจะโหวตน่าจะใช่นะฮะ แต่ไม่มีใครพูดถึงเราเลย เราสีน้ำตาลแล้วไม่มีใครพูดถึงเราเลยนะครับ อ่า สีดำเขาบอกโหวตสีเหลืองดีกว่าเพื่อน โหวตสีเหลือง แบบเขาโบยคนนั้นคนนี้ไง เขาก็แบบ เขาน่าจะแบบเป็นที่สงสัยนะครับ เอ้า ไหนบอกสีเหลืองไง ทำไมนายไม่โหวตเนี่ย อ่า โหวตแล้วนะครับ ผลออกมาก็คือสีม่วงที่ได้ออกในเกมนี้นะครับผม ในครั้งนี้ในการโหวตครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่เกมนี้ อ่า บ๊ายบายเพื่อน ยกมือและโบกมือบ๊ายบาย กับคนอีกห้าคนนะครับ ที่เราต้องเผชิญ ห้าหกคนนี่แหละ โอ้โห นี่เราจะปล่อยให้เขาโหวตกันออกเองหรือเปล่าเนี่ย อืม มันก็น่าอยู่นะครับผม เพราะว่า โอ้ ตรงนี้มีสีดำด้วยนะครับ แล้วก็สีขาว แล้วก็ตรงนี้อีกคนนึงนะครับผม อืม ไม่มีคนสงสัยเราใช่ไหม อ่า นี่ยืนให้ดูเลยเพื่อน เห็นเราไหม เห็นเราไหม เห็นไหม นี่เห็นไหม อืม เราเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ตรงนี้มีกล้องเต็มไปหมดเลยนะครับ เราไม่สามารถฆ่าได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งกล้องนะครับ ที่เราไม่สามารถฆ่าได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราฆ่าเนี่ยเราก็ต้องโดนโหวตแน่นอนนะครับผม แต่ว่าหมั่นไส้สีดำมาทุกคน อืม มัน มันรู้สึกหมั่นไส้ดับไฟไปหนึ่งที นี่ไง ดับไฟไปหนึ่งที มีคนมาแก้ไฟหรือเปล่าครับ แต่ว่าไม่ครับ เราจะมาดูกล้อง ซึ่งกล้องเนี่ยก็มองเห็นอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครมากดโหวตนะครับ ตอนนี้มีคนไปซ่อมไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการออกจากห้องนี้ไป อืม อ่า เกมนี้อาจจะพูดบ่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำท้าตรงนี้นะครับ เกมนี้ฆ่ายากมากเลยทุกคน เออ มันฆ่ายากจัดอะ อันนี้คือไม่มีกล้องใช่ไหม เรามาตรงนี้ฮะ เออ คือตรงนี้มันใกล้กับห้องโหวตใช่ไหม ยังไม่มีใครสงสัยเราเลยทุกคน เราก็ต้องทำตัวให้น่าไว้วางใจสุดๆนะครับผม เพราะตอนนี้เนี่ย สีดำเขาดูกล้องอยู่นะ <laughs> อ่า ตอนนี้สีดำเขาแบบ แบบเป็นแบบโคนันไงสายสืบ เราไปดูคนรอบๆก่อนนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ย เราก็น่าจะตัดสีดำออกไปได้ เอาสีแดงโหวตแล้วครับ มาดูกันนะครับว่าเขาเนี่ยจะสงสัยใครนะครับผม จะเป็นเราหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นสีอื่นนะครับ อ้าว มาแล้วครับผม สีขาวเนี่ยเขาบอกว่าสีแดงเนี่ยแน่นอนเขาก็ต้องทำแบบว่าทำแบบ fake task นะครับผมแบบ ทำภารกิจแบบปลอมๆ ทำแบบทำหลอกๆ มีคนสงสัยสีเขียวเยอะมากนะครับผม แต่สีเขียวเนี่ยเขาบอกว่าสีแดง สียังไงก็สีแดงแน่นอนนะครับผม แต่แบบมีคนสงสัยสีเขียวแล้วนะครับ เราก็ต้องโหวตสีเขียวออกนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องโหวตสีเขียวนะครับผม อืม คือเกมนี้เรายังไม่ได้ฆ่าเลยนะครับ เราเขาแบบโหวตกันออกอย่างเดียวเลยนะครับ เรายังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย วัดเอา <laughs> สีแดง สีแดงบอกทาร์ตอะไร อ๋อ ตอนนี้เหลือสีแดงนะครับที่ยังไม่โหวต เกมนี้เนี่ยผมคาดว่าสีเขียวนะครับ น่าจะเป็นคนที่ออกไปนะครับในการกดโหวตครั้งนี้นะครับผม ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นสีแดงหรือสีเขียวนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาพูดกันถึงสีแดงเนี่ย แล้วก็สีเขียวเยอะมากๆเลยนะครับ เกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับผม อ่า ในเกมนี้นะครับก็จะเป็นสีแดงที่ออกไปนะครับผม bye bye เพื่อน <laughs> bye bye เจอกันรอบหน้า อ่า ทุกคนแบบ ฮะ นี่มันไม่ใช่เหรอ โอ้ สวยแล้วล่ะ เหลือ impostor แค่หนึ่งคนเอง คนสี่คนนะครับกับ แล้วเขาทำไมอยู่ในห้องนี้หมดเลยเนี่ย อ้าว น้องอยู่ด้วย อยู่ด้วยเพื่อน ขออยู่ด้วย อ่ะ อยู่ด้วย อ่ะ ตอนนี้ก็จะมีสีดำ สีเขียว แล้วก็ผมนะครับ ที่อยู่ในห้องโหวตนะครับผม อ่ะ สีดำออกไปแล้วครับ ปึ๊บ ไปเรียบร้อย บ๊ายบาย เราทำเป็นไม่รู้ครับทุกคน เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ กับ cooldown อีกสิบกว่าวิ อ้าว มีคนเจอศพแล้วนะครับผม เขาน่าจะงงนะครับผม แต่เขาก็น่าจะรู้แหละว่าเป็นเรานะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยวิ่งกันไปสองคนนะครับ เหลือผมคนเดียวที่ไม่ตามพวกเขาไปนะครับผม เขาน่าจะเป็นเรานะครับ อ่า มันน่าจะเป็นเราเนี่ยในเกมนี้ โอ้โห ปูทางมาอย่างดี สุดท้ายก็จบแบบนี้เนี่ยนะ เราน่าจะรออีกนิดนึงนะครับผม ให้เขาแบบสงสัยแล้วก็โหวตกันออกเองนะครับ White อ้าว <laughs> สีเหลืองบอกว่าสีขาว ทั้งๆที่วิ่งไปด้วยกัน เขาไม่น่าจะไปด้วยกันนะ เขาแบบ อ่า คือช่วงนั้นที่ผมเห็นเนี่ย เขาก็วิ่งไปด้วยกันนั่นแหละนะครับผม อ่า สีขาว สีขาว นี่เกมนี้เราจะชนะได้ เยโด <laughs> ขอเยสสักครั้ง นี่ ปึ้ง <laughs> เกมนี้เราก็ชนะโดยที่เราไม่ต้องฆ่าใครสักคนนะครับผม คือเขาโหวตกันออกเองนะครับผม เกมนี้ก็เป็นเกมที่ยาวนานมากๆเลยนะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับผม ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีออกมาให้ท่านผู้ชมแบบได้รับชมกันนะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บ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 
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.
Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do.